สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็ออกมาติดตั้งรีโมทกันขโมยนะครับ ให้กับ Isuzu สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น สอง ประตูนะครับ อ่า ของเดิมเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ไม่มีรีโมทมาจากโรงงานนะครับ เราก็ได้ติดตั้ง เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ สามารถพับเก็บดอกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันครับ ตัวนี้เป็นกุญแจพับนะครับ สามารถกดเด้งอย่างนี้ได้ กดให้ดอกมันเด้งขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็กดล็อก นะครับ กดล็อก กดล็อกได้นะครับ ล็อกเงียบได้ ปลดล็อกก็จะเงียบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบใกล้ๆกัน ลองไขกุญแจก่อนเลย อ่ะ เริ่มจากการไขกุญแจครับ ไขล็อกนะครับ ไขเปิด พับเก็บดอกนะครับ กดพับเก็บ นี่สัญญาณการขโมยดังนะครับ เวลาที่เราล็อกรถแล้ว มีใครมาเปิดประตูนะครับ มันก็จะดังนะครับ แล้วก็ดอกนี้นะครับ สามารถ สตาร์ทรถได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจในตัวอยู่แล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการล็อก ล็อกนะครับ ปลดล็อก ตัวนี้จะเป็นล็อกแบบมีเสียงนะครับ เปิดก็จะมีเสียงนะครับ ถ้าต้องการล็อกเงียบกดตัวนี้นะครับ อ่า กดล็อกนะครับ กดเปิดนะครับ ก็จะได้รีโมทแบบนี้สองตัวนะครับ สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ เราได้ทำการกัดดอกให้เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทรถได้นะครับ เปลี่ยนถ่านเป็นรีโมทใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะติดตั้งกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ในรถ Isuzu หรือว่ายี่ห้ออื่นเราก็รับติดนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สี่ เก้า สอง สอง ร้านช่างยศอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ อำเภอ บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลูกค้าออกรถมาสองวันนะครับ ให้ช่างยศมาติดตั้งก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หายห่วงครับ มีระบบการขโมยแล้ว นะครับ ลูกค้าสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ